กฎแรงดึงดูดทำงานอย่างไรล่ะคะ กฎแรงดึงดูดทำงานตามความรู้สึกของเราค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็ให้รู้ไว้เลยนะคะว่าไม่ว่าเราจะรู้สึกยังไงนะคะ เรารู้สึกมีความสุขหรือไม่มีความสุขนะคะ กฎแรงดึงดูดก็จะไปดึงดูดนะคะ สิ่งต่างๆเข้ามาตรงตามที่เรารู้สึกเป๊ะเลยนะคะ นี่คือการทำงานของกฎแรงดึงดูด ดังนั้นทำไมเราจะต้องเลือกโฟกัสในสิ่งที่เราปรารถนาต้องการนะคะ ก็เป็นเหตุผลเดียวที่กฎแรงดึงดูดทำงานแบบนั้น เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะส่งอะไรออกไปนะคะ มันจะเป็นเหมือนคลื่น มันจะเป็นเหมือนแรงสั่นสะเทือนนะคะ ยิ่งเรารู้สึกนั้นอย่างต่อเนื่อง รู้สึกสิ่งใดก็ตามแต่นะคะ ทั้งด้านลบและก็ด้านบวก ที่รู้สึกอย่างต่อเนื่องนะคะ มันจะทำให้นะคะ มันเป็นแรงสั่นสะเทือน แล้วก็ไปดึงดูดสิ่งที่คล้ายๆกันเหมือนๆกันกลับเข้ามาในชีวิตเรา นี่คือการทำงานของกฎแรงดึงดูดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่า จิตจิตใต้สำนึกของเรานะคะ หรือว่ากฎแรงดึงดูดทำงานแบบนี้ หน้าที่เราก็คือควบคุมความคิดค่ะ ควบคุมความรู้สึกของตัวเราเอง ให้ไปในทิศทางที่เป็นความปรารถนาต้องการของเราเท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นการง่ายที่เราจะควบคุมผลลัพธ์หรือควบคุมชีวิตเราเองนะคะ แต่ถ้าเราไม่ควบคุมปล่อยให้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ เข้ามาในชีวิตเรานะคะ เราจะไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย และนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ปรารถนาต้องการ แล้วเราก็สงสัยว่าทำไมเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเรา หรือทำไมชีวิตเราเป็นแบบนี้ สาเหตุมาจากการที่เราไม่ได้ควบคุม หรือเราไม่ได้สังเกต หรือเราไม่ได้พยายามดูว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ เรากำลังรู้สึกอะไรอยู่ แล้วสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่เราปรารถนาต้องการหรือไม่ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ สวัสดีค่ะ